สวัสดีครับ วันนี้ร้าน P Order Sport Equipment from Japan นะครับ เราจะมารีวิวรองเท้าแบดมินตันนะครับ รุ่น Wave Fang SS นะครับ เป็น รองเท้าแบดมินตันซีรีส์ใหม่ของ Mizuno นะครับผม ตัวนี้ของญี่ปุ่นนะครับ ของญี่ปุ่นจะมีด้วยกัน 5 สีนะครับ 5 แบบนะ ทีนี้เรามารีวิวแบบนี้ก่อนคือแบบ หุ้มข้อก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นหุ้มข้อ <coughs> เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังก่อนว่า มันจะมีสีแดงนะครับ สีแดง LTD กับสีขาวทอง LTD เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เป็นตัว ขาวดำนะครับ เป็นตัวหุ้มข้อนะฮะ แล้วก็จะมีตัว Super Y เนี่ย Super Y จะเป็น สีกรมท่าเขียวอ่อนนะครับ แล้วก็ขาวนะครับ และอีกตัวหนึ่งก็เป็น ของผู้หญิงคือ 2E นะครับ ขาวชมพูดำนะครับเอาละวันนี้เราจะมารีวิวตัวหุ้มข้อกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ตัว Mizuno Wave Fang SS เนี่ย ต่างจากตัวเดิมยังไงนะครับ ต่างจากพวก ฟาง RX ฟาง Pro ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมเอาเทียบกับฟาง RX ให้ดูแล้วกันนะครับ นี่ครับฟาง RX นะครับฟาง RX สีขาวนะครับ ตัวนี้ไซส์เดียวกันนะครับ 26.5 เหมือนกันนะฮะ 26.5 เหมือนกันนะครับ ต่างกันตัวที่ฟาง SS เนี่ยเขาจะมี cushion นะครับ ตรงส้นเพิ่มขึ้นมานะครับ ซึ่งจะสูงกว่าและก็หนากว่า RX นะครับ ส่วนวัสดุเนี่ยนะครับ RX ลองดู RX ก่อนนะครับ RX เป็นยางนะครับ ตรงนี้ที่เราใช้ลากเท้ากัน นะครับนี่ของญี่ปุ่นนะ RX นะครับ อันนี้การพลิกด้านข้างนะครับ RX ผมก็เคยรีวิวไปแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามารีวิวตัวฟาง SS ก่อนนะครับ ฟาง SS ตัวนี้นะครับเป็นตัว MT นะครับหุ้มข้อนะฮะ สังเกตได้ว่ามันจะมีรูเชือกเพิ่มขึ้นมานะครับรูหนึ่งนะครับ นี่เลยการพลิกด้านข้างนะครับ ตัวนี้การพลิกด้านข้างกันเวลาเราวิ่งเราก็พลิกนะฮะ ตรงส้นเนี่ยก็จะเป็น cushion ตรงนี้สีแดงนะครับเป็น power นะครับ ซึ่ง Mizuno เขาจะเพิ่มเติมมานะครับในระบบ Wave แล้วก็ ใส่ตัว power เข้ามาด้วยนะครับ เพิ่มความนุ่มนะครับ เราจะสังเกตได้ว่าตรงนี้นะครับมี power ตรงนี้นะครับ ตรงพื้นเนี่ยนะฮะก็จะเป็นรูระบายอากาศนะครับ พื้นเป็น non marking นะฮะ มีสี MT เนี่ยข้างในเนี่ยฝั่งนี้จะเป็นสีดำนะครับ ตรงที่ใช้ลากขาเนี่ย จะตรงที่ใช้ลากขาเนี่ยจะเป็น เหมือนพวกฟางโปรนะครับ พวกฟางโปร พวกฟาง VS2 นะฮะตรงนี้มันจะเป็นเหมือนผ้าไนล่อนนะครับ ซึ่ง ถ้าเป็นหนังไปเลยเนี่ย เวลาเราใช้สไลด์ลากขาเนี่ย มันก็จะขาดตรงนี้นะครับผม ส่วนหนังเนี่ยเป็นหนังนิ่มนะฮะ นิ่ม หนังเป็นหนังสีขาวด้านนะครับ ไม่ใช่สีขาวเคลือบแก้วนะฮะ เป็นหนัง ดอกสีด้านๆหน่อยนะครับ นี่เลย ตรงนี้เป็นสีเงินนะครับ สีเงิน แล้วก็ตรงนี้สีดำนะครับ ตัวเนี้ยเป็นหุ้มข้อนะ เป็น MT สวยมากนะครับ ลิ้นเป็นสีดำนะฮะ นี่เลย ที่อื่นไม่มีขายครับ ขายแต่ที่ญี่ปุ่นนะฮะ นี่ครับ นี่เลย ของเจแปนนะครับ เจแปนเขาก็จะมีคู่มือ ในรองเท้าเนี่ยเขาก็จะมีคู่มือของเขาอยู่นะครับ เรามาดูอีกข้างกันดีกว่านะฮะ นี่เลย ข้างในดำแต่ก็เป็นดำมีลายนะ เป็นลายเนี่ย เป็นลายเหลี่ยมข้าวหลามตัดนะครับ ตรงนี้เป็นหนังนะฮะ หนัง สังเกตดีๆ เราสังเกตดีๆ ตรงนี้จะเป็นหนัง นะครับ เป็นหนัง สีดำนะครับ เป็นหนังแท้ตรงเนี้ย ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นไนล่อน เหมือน พวกฟางโปฟางอะไรนะฮะ ตัวนี้หน้าเท้ากว้างนะครับ เป็นหน้าเท้ากว้าง หน้าเท้ากว้างขนาด 3E นะฮะ 3E การตัดเย็บดีมากนะครับ ของญี่ปุ่นเนี่ย ตรงนี้นุ่มนะ นุ่ม นี่เลย ของร้านเราจะขายของญี่ปุ่นนะ ก็ ของคุณภาพนะครับ ของเกรดญี่ปุ่นเนี่ย ของเขาก็จะตัดเย็บดี ตัว power นี้นิ่มนะครับ แล้วก็ตัว เวฟเนี่ย จะนุ่มนะครับ จะนุ่มหน่อยนะครับผม ก็ ใครสนใจนะครับ Mizuno รองเท้าแบดมินตันนะครับ Wave Fang SS นะครับ เป็น ซีรีส์ใหม่ของ Mizuno นะฮะ ของญี่ปุ่นนะครับผม ก็ inbox หรือไลน์กันเข้ามาที่ร้านเราได้เลยนะครับ Pure Sport Equipment from Japan นะครับ วันนี้เราก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ